เบิ่งน้ำอยู่นี่ไหมล่ะ มันมีบ่เยอะ
เดี๋ยว เติมน้ำมันไปยังอยู่
บ่น้ำอะ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง พาพี่น้องมาเล่นน้ำมื้อนี้พี่น้องเอ้ยครับ มาสูบปลา สูบน้ำมาปลาพี่น้อง ไปใส่บุญอีพ่อ ก็เลยตั้งเคียงพี่น้อง อันนี้กำลังเด็ดขึ้นมาพี่น้อง แต่ไปกันสองกันเลยครับ อันเดียวยันบ่บกกันนะ กำลังตีครับ แต่ว่านี่กำลังแต่งอยู่ เอา แป๊บเดียวพี่น้อง ไปกันไปครับ
เดี๋ยวไปมัดอันนั้นนะ
เอาพี่น้องครับ หลังจากเขาตั้งเรือแล้วมันนี่ก็สิปล่อยน้ำแล้วพี่น้อง ปล่อยน้ำออกตาครับ อะไรมีมาแล้วพี่น้อง ตัวนั้นก็กำลังบอกๆ เลยพี่น้องเอ้ยครับ เราเบิ่งบัดมันกันครับอันนี้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เหี่ยเลียวแล้วครับ พูด นี่คือท่วมเสาล้อรถไปเลยพี่น้อง เอา เดี๋ยวมาเบิ่งกันบัดมันบกนะพี่น้องเนาะ ไปลุ้นกันนะพี่น้องเด้อ มันบกกันครับ เอาพี่น้องครับ มาเนี่ยครับ หลังจากที่น้ำบกลงแน่แล้วครับ แต่ว่าเขามากิน ยังไม่ได้ถ่ายพี่น้องครับ โอ้ย กินไปกินข้าวเมียเนี่ย
โอ้ย เมา
กินถ่าพี่น้อง กินถ่าครับ
ตำบักหุ่ง ไม่ตำบักหุ่ง ตำสายบัว เคยกินบ่
อันนั้นลาบ ลาบ
กระรอก กระรอก
กระรอกปลา
ครับ ลาบกุญแจ สายบัว เอาสายบัวกลับสายบัวนะสายบัวนะลูกชม
นี่ลาบเนื้อกินเครื่องปลาปลาล่ะพี่น้องครับกินถ่ากินถ่าครับ
มีสัตว์
ตำหมูก็มีสัตว์ได้พี่น้องนะ
สัตว์เด้อตำหมู
สัตว์แขนขาครับ
กินดอกมัน
กินด่ามานะ กินด่าซ้ำน้ำบกพี่น้องเอา โอ้ยต้องเรื่องอะไรกินหยอกป่ะ
โอ้แซ่บ
เอากำลังมวนพี่น้องกำลังมวนครับ
จวดจวดจวด
จวดจวดนะ
ลาบกระแตกระแตกระไต
ลาบสัตว์ป่าลาบสัตว์ป่าพี่น้อง สัตว์ป่า
ตัวพี่น้องเอ้ย
เนี่ยอยู่ได้กินแล้วนี่ละ
เฮ้ยแก่แต่ผม เอาละ ตัว
โอ้ย
นี่มันดอกมะกอก
เอาดอกมะกอกนะมะกอก
ดอก
สุดยอด ใบอ่อนใบอ่อนเลยหลาน
ไปอ่อน
ใบอ่อนเลยหลาน
ไปอ่อนเลยหลาน
ไม่นั่งละใบอ่อน
โอ้ยไม่ยังไม่อ่อน
สุดยอด เอา
อันนี้ลูกชิ้น
ลูกชิ้นมันนะเอาเรื่องลูกชิ้นมันยังลูกชิ้น
ลูกชิ้น
บ่ลูกชิ้นมันนะ
ลูกชิ้นผมมักดอก
ลูกชิ้นครับ
ลูกชิ้นของตะบง
โอ้ยไม่กินไม่กินก็ต้องกินนะลูกชิ้นมันรุ่นเนี้ย ไม่ประกอบพี่น้องเอ้ยครับ
ตอนนี้มาน้ำเด้อพี่น้องเอ้ยแต่บ่ดีเจ้าน้ำเด้อ
ครับ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ลูกไปจมไป
ครับก็ยังเข้ามาสาปลาเข้ามาสาเอาปลาไปเห็นงานนี่พอเห็นคุณงานให้พอครับ ก็เลยมา ตัวนั้นสิบกก็เลยกินถ่ายไปเนาะ
งานเบิ่งลูกชิ้น
พูดละก็จะได้ไปก็ได้เห็นยากับเป็นที่ เอา ไปเลยครับ น้ำบกจะมากันนะพี่น้องเนาะ
งาน
ใกล้แล้วพี่น้องเอ้ยน้ำเหลือพ่อเพียงหมดแล้วครับ จากน้อยได้เก็บแล้วพี่น้อง เอาพวกไม่ขึ้นก็ไม่ขึ้นครับ เห็นแต่ปีละจอนพี่น้อง เอา วันนี้มันซอยกันสามเชือเลยครับ พูดหนึ่ง ที่สองหนึ่งพี่น้อง ซอยกันสามเชือจะมื่นเศร้าเลยครับ ไป ตัวมากมากมากครับวันนี้ย่านคำมานะ ถือเอาพี่น้องไว้เลยไปเลยครับ ไปถือกันพี่น้องมาเนี่ย ย่านคำพี่น้องน้ำถึงบกไปนะ เอาลุยกันเลยมานี่เนาะลุยแหมกันครับ พี่น้องเอ้ยไปแหมบอกเยอะเลยครับ <laughs> ลองมือติแตกวะเอาเดี๋ยวจะมีงุ้มใส่ ลองมือ เอามาแตกกันที่บ้านเอา เอินหมามีกาเลยปะนะ น้ำไหลพี่น้องครับสูตรก็เศร้าปะนะครับจะว่าฮอดสีคำพี่น้องแล้วย่าน บ่แล้วครับก็เลยตึงเอาเลยครับ มีแต่บะคอกำลังปิ่นพ่อมานะ เอามึงดู โอ้ยบ่มีปลาปิ่นพ่อดอกอะนะ เอาเรามึงหน้าก่อนครับ
ขาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ เฮ้ยรอบนี้ละ ปลามีปลาคอมีโอ้ย
มันจะบกไปไหมเนาะ ต้องงมหมอไปนะ เอาปวด เปิดเตรียมสาเลยพี่น้อง เอา ลงไปซอยมันก็เลยครับ
โอ้ยแหงมาทางเดี๋ยวมันปลาดิ
เจ้าเอาปลาเอาด้วยไปขอจะกุ้งนะครับเนี่ย
แหงรถดิ แหงรถก็ดิ ปลาขายบ่ ปลาซื้อก็ตัว
เลยครับเลยครับ
ไม่ได้คิดกัน
เฮ้ยเขาบ่ทำคนขวางเฮ้ยคนก็ไม่คนนั้นบอกพอ
ตัวปลาพี่น้อง
ไปแล้ว เหมือน เหมือนกันเหรอ หาเลย จับเอาจับเอาจับเอา โอ้ยตัวของเราตั้งไว้ของตัว เออ ไหน
นี่หรอก
โอ้ย
โอ้ยขาดออกไปแล้วแฮ
คือว่าพวกเจ้าไปจูบปลาดิ
คนจะกินแรงนะแมว
เออต้มสุกสู้พี่น้องกินด้วย
กินแรงอยู่ตัวนึงเดี๋ยวพี่เราจะมากัน
เย็นเย็นเย็น เอาไว้กัน
ขาดไปแล้ว
บ่เอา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  แม่นบ่ เอาไปแล้ว เออได้ไปกินไปดอก
ปลามันน้องมันตัวเดียวเลยเหรอครับ โอ้ยพูดเลยไปแล้ว เอามาแข่งกันมาแข่งกัน แข่งกันแข่งกัน มามามา
พี่น้องครับ หมดหนองตัวเดียวเลยนะครับ
เออ ดึงขึ้นไปหันขึ้นกันเลย ตัวใหญ่ตัวเด้อ
เอาพี่น้องครับ มาได้มาตัวเดียวพี่น้องครับได้มาสองตัวครับ บ่ขอเจ้าที่เจ้าทางกันไม่ได้พี่น้องเอ้ยมันนี่ก็จะสอนกุ้งพี่น้อง เอา สอนแบบกันเลยครับจังหวะกันเด้อพี่น้องเนาะมาเขาจะหน่อยหลายครับ
ลุ้นกันครับ
เอ้ยผมเอา มันหลีบลงไปเลยวะ
เอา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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย
เอางานกัน เอา
เห็นทหาร
เอา
เห็นปะ
เออเห็นบ่
มึงจะได้บ่พี่น้องรุ่นน้ำกันครับ
เดี๋ยว เดี๋ยว
ได้มาแล้วสองตัวครับปลาไหลเอาจะได้ตัวมือเนี่ยเอาลุ้นลุ้นพี่น้องลุ้น
เขาไปในห้องเลยเขารุด
เอาเอา
บุรุษว่าใครเห็นหางอยู่บุรุษ
ตัวมันอยู่ลงไปเลย อ๋อหางมัน
กินแล้วพี่น้อง
ดินมันเหลียว
เห็นไหม
เอาปั้นกันพี่น้องครับเจ้าปลาไหลเนี่ยสองตัวครับ
ปลากับดินด่าคน
เอาลุ้นลุ้นลุ้น เอาเอา ได้ไหม ตอนไหนอยู่พี่น้องเอ้ยครับ
เดี๋ยวหางมันยังอยู่เลย เสียหางไอ้พวกอย่างเงี้ยยากไม่ขาด ดินมันพังเลย ดินมันพังว่ะ
ลุ้นกันครับ ดินมันพังไปนะ ปลาก็ไหลไปเรื่อยเลยพี่น้องสมเสือปลาไหลอยู่หรอครับ เอา
หลุดแผลเลย
ได้ไป
หลุดแผล ไม่เห็นละ ตกเลย
ลุดเตีย
มันเป็นหูของมันเนี่ย
ตันทางน้ำไปตันทางน้ำ
นะ
ลุดเตียลุดเตีย
มันพังมันพังมันพังไม่ได้ไปเลยพังไม่ได้
มันพังเลยดิ
ลุดไปลุดไป
บอเรียนรุดบอกเขาเดือดอยู่นี่เอาไปแล้วเอามาเอาละ
บ่แม่นปลาผม
มันรุดอยู่เดี๋ยวยัง
เอาไปกำตกลงไปเงียงเลย
เดี๋ยว
กำไปเงียงเลย
โอ้ ตอนนี้เหนือ
ลงไป
เอา
เอาไปเงียงเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
เดี๋ยวไป
ตัวทอโปรตีน
เดี๋ยว
ปลาเนี่ยเลย
ผมหมด3 คนหมดแล้ว
ว่า
จะได้ไปเอาไหม
ไปแหลมบ่
อุ้ย คนเดียวตื่น เหยียบปลาอยู่เลยตัวนั้น เหยียบปลาอยู่ตีนตื่นเลย
ไป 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 ไป
ไปแหลมหมุน
มันถืก มันถืกเงี่ยงเดียว เดียว
บ่ ข่อยเหยียบผมโดนเลย
ถืกเงี่ยงเดียว ตัวถึงแล้ว ถืกเงี่ยงเดียว ถืกเงี่ยงใส่
แล้วมันเงี่ยงใส่เงี่ยงขวาแล้ว
เงี่ยงใส่
เหยียบผมไว้ล่ะ
ถืกเงี่ยง ถืกเงี่ยงเดียวเดี๋ยวนี้
เอามือขัด กระจกขัดเลย โอ้ย
ทหารครับ เป็นทหาร
โอ้ย ก็คุ้มบอกคุ้มเนี่ยนะ ตัวปลาแม่บ้างนั่นแม่บ้างพี่น้องเอ้ย
ตัวปลา ทหาร ทหาร
ใหญ่เลย
โอ้ย เต้นหลายกว่านี้นะ
บอกแล้วว่าตัวซ้ำนี้ ตัวซ้ำนี้
โอ้ย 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 คุ้มสามคน ปลาตัวซ้ำนี้ก้อยเนี่ย เอาโซ่บังเด้อ เฮ้ย ตัวปลา ปล่อยแล้ว
ไปแล้ว ดูดู
โอ้ย เอาไหมพี่น้อง เอาไหมครับ
เอาแน่ เอาแน่
หนึ่งแน่
ว่าไปเป็นน้ำเขา
โอ้ย มันขาดเลย
โอ้ย เอา ถ้าไปเลยครับ นี่แหละพี่น้อง ตัวได้ปลาครับ ปลาไหลเหือเอียนครับ ก็ได้มาแน่สองสามตัวพี่น้อง ว่าตัวน้อยครับ ไป แทงนำกันก่อนนะพี่น้องเนาะ ครับ ก็ได้กุ้งมาแน่ครับ มุดฝาได้กุ้งอยู่ครับ พี่น้อง ได้กุ้งก็พอได้อยู่ได้กินแล้วครับ เอา แทงไปนำกันเรื่อยๆครับ แทงกันแทงไปก็จะไปไฟมุดแล้วพี่น้องเนาะ เขาแล้วธุระปะปังแล้วครับ
เออ นี่แหละ เล่นน้ำ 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 เล่น
เล่นน้ำ
เล่นน้ำ ล้างตัว ล้างตัวเลยล่ะ
ล้างตัวยังไงครับ มาเบิ่งมานี่พี่น้องเอ้ยครับ เกิดสมควรนะพี่น้องครับ ตัวน้อยตัวใหญ่แหละพี่น้อง ได้ปลาอยู่บางสิบาง 20,000 แล้วครับ มีตัวใหญ่แน่ ตัวน้อยแน่ครับ ก็ยังแต่พอแล้วบุญแล้วพี่น้อง พอได้เฮ็ดน้ำยากระปุ้นให้พี่น้องกินมื้อแลงแล้วครับ ผู้ถามกินอยู่บ้านก็มีเนาะพี่น้องเนาะ เอ้า ก็จะได้ขอไปเฮ็ดอยู่ให้กินแล้วครับวันเนี้ย ค่ำแล้วครับ เอา แล้วมื้อนี้ก็ขอบคุณขอบคุณพี่น้องนะครับ มาหาปลาไปเฮ็ดบุญหาอีพ่อพี่น้อง พ่อฮักมาเฒ่าตั้งแต่สมัยมันอยู่ใหม่ๆล่ะครับ ถือว่าเป็นพ่อผู้หนึ่งครับ เพิ่นก็ล้มหายตายจากมาแล้วก็เลยมาหาตัวปลาครับ ปลากับปลาหน้าลูกทั้งหลายแม่นล่ะพี่น้อง ไปเบิ่งครับ พอได้อยู่ได้กินนะครับ ได้น้ำยากระปุ้นเลี้ยงพี่น้องๆอยู่ครับ
สิบ่นอนแล้ว
จังไปเฮ็ดได้อยู่กินนำกันพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้ก็ลาพี่น้องพี่น้องครับ ค่ำแล้วครับ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ
มาออกมาเลยดิ บ่ได้ ออกมาบ่ได้ มัน